สวนมะนาวสายทองสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่าน วันนี้เป็นเช้าของวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งทางสวนมะนาวสายทองก็ได้ทำการฉีดยาวัคซีนอหิวาให้กับน้องเป็ดนะครับ น้องเป็ดอายุ สามสิบห้า วันนะครับ ก็ได้ฉีดวัคซีนอหิวาไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ อาการเบื้องต้นของน้องเป็ดที่โดนวัคซีนไปก็จะซึมๆนะครับ แล้วก็หยุดพักการกินอาหารของคาบเย็นนะครับ ก็ไม่ค่อยกินอาหารนะครับ นี่คือผลข้างเคียง เมื่อวานนี้ผมได้ทำอาหารนะครับ ใส่ในรางเส้นนี้นะครับ เต็มรางเลยนะครับ เทไว้ให้ ก็เขาไม่แตะเลยนะครับ น่าจะมาเริ่มแตะกันก็ช่วงของเมื่อคืนนี้นะครับ จนถึงช่วงเช้านี้ เช้ามาก็โอเคครับผม น้องเป็ดก็กลับมาสภาพร่าเริงสดใสเช่นเดิม แล้วก็เล่นน้ำกินน้ำปกติเหมือนเดิมนะครับ ทุกตัวก็ปลอดภัยดีครับผม ไม่มีตัวไหนที่จะมีอาการว่าจะเอ่อเสียชีวิตลงไปจากการให้วัคซีนในครั้งนี้นะครับ ก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับการเลี้ยงเป็ดบาบารี่นะครับสำหรับมือใหม่ ท่านใดที่เป็นมือเก่าแล้วก็ขอคำชี้แนะ ขอคำแนะนำด้วยนะครับ ตอนนี้เป็ดผมได้อายุ สามสิบห้า วัน น้ำหนักโดยเฉลี่ยเล็กสุดตอนนี้อยู่ที่โลสี่ถึงโลห้านะครับ นะครับ สามสิบห้า วัน ไม่แน่ใจว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรครับ ตกเกณฑ์หรือเปล่านะครับ ก็ฝากคำแนะนำกับคำชี้แนะมาด้วยนะครับ บางตัวผมชั่งกิโลดูก็อยู่ประมาณโลเก้าถึงสองโลนะครับ ตัวสองโลก็มี ก็ใหญ่ไล่เลี่ยกันไปเรื่อยๆนะครับ แต่เมื่อวานก็จะมีตัวหลุดไซส์อยู่ประมาณ สี่ห้า ตัว ซึ่งก็ยังเล็กอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวตรงกลางนี่นะครับ เห็นไหมฮะ ตัวกลางที่เขาครับ ตัวที่ยืนอยู่นะครับ <coughs> ตัวนี้น่าอยู่ประมาณโลครึ่งนะครับ <coughs> โลครึ่งถึงโล หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า ผมว่าประมาณนั้นนะครับ ตามสายตาผมนะฮะครับผม หลังจากที่เทอาหารให้น้องเป็ดแล้วก็ดูเขากินร่าเริงดีครับผม ช่วงนี้ผมเปลี่ยนอาหารมาเป็นสูตรสองแล้วนะครับ แต่เป็นโปรตีน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นอาหารที่หาได้ตามพื้นบ้าน แล้วก็หาได้ตามร้านขายอาหารสัตว์ทั่วไปนะครับ เป็นยี่ห้อนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ได้ใช้ซันฟิตนะครับ ซันฟิตที่ลำพูนค่อนข้างหายาก แล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าราคามันจะแพงหรือว่าราคาจะถูกยังไงนะครับ ผมคงไม่ไปหาแล้วนะครับ คงจะใช้ตัวนี้ ต <coughs> ลอดไป เพราะดูแล้วการเจริญเติบโตของน้องเป็ดค่อนข้างจะโอเคนะครับนะฮะสำหรับ สูตรอาหาร ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของแบรนด์นี้แล้วก็สูตร สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูตร สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ขึ้นอยู่ที่เราจะเลือกใช้เอานะครับ ซื้อเยอะก็ได้ราคาถดถอยลงมาบ้างซื้อน้อยๆซื้อปลีกก็ราคาแพงตามกลไกของตลาดเป็นเรื่องธรรมดา ครับผมไงก็ฝากติดตามดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงเป็ดบาร์บารี่แล้วก็ท่านใดที่มีเป็ดออกในช่วงนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนของชุดผมชุดนี้ก็น่าจะเป็น ประมาณช่วงของก่อนตรุษจีน นะครับตรุษจีนปีนี้วันที่สิบสองกุมภาพันธ์ นะครับเป็ดชุดนี้ของผมจะได้ หกสิบวันก็ ประมาณใกล้เคียงนั้นแหละครับนะฮะ เพราะว่ารับเป็ดมาวันที่เจ็ดนะครับเจ็ดธันวา เจ็ดกุมภาก็เลื่อนไปนิดนึงเพราะว่าเดือนกุมภาก็จะมีน้อยวัน นะครับก็จะประมาณวันที่สิบกว่าๆนะฮะก็จะครบหกสิบวันจากที่ผมไล่นับดูนะครับ แล้วก็จะได้ลงเป็ดชุดสองนะครับของต้นเดือนกุมภาพันธ์เพื่อจะไปลง เลี้ยง ขุนต่อไปในของการจับขายเดือนเมษายน นะครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ การเลี้ยงเป็ดบาร์บารี่ของสวนมะนาวสายทอง ขอให้ทุกท่านมีความสุข ครับผมสวัสดีครับ